สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักวันนี้ก็นึกสนุกอีกแล้วนะคะ นี่คือลิปสติกที่พี่ใช้อยู่ในทุกๆวันนะคะ นี่ค่ะ คนสวยก็งี้แหละค่ะเครื่องสำอางเพียบ เนี่ยค่ะยังมีแป้งแล้วก็ยังมีรองพื้นอีกมากมาย ซึ่งเราไม่ได้วางนะคะ นี่ค่ะ เต็มทุกอย่างเลยนะคะ นี่ค่ะทั้งน้ำหอมน้ำหอมเยอะแยะค่ะข้างบนนี้นะคะ เครื่องประทินผิวพี่เยอะแยะนะคะ สร้อยทองเอ่ยอะไรเอ่ยโอเคนะ เนี่ยค่ะ อันนี้อยู่ที่ ข้างหน้าคอมนะคะ ที่พี่ร้องเพลงอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้คือ ตัวเป็นๆเสียงจริงๆ แล้วก็ อ้าว เดี๋ยวกัน อันนี้นะคะ อ่ะดูตัวอย่างนะคะ นี่ค่ะ มีเต็มหมดทุกอันนะคะเต็มหมดทุกอัน เต็มแล้วก็มาเปิดให้ดูว่ามันยังเหลืออยู่เยอะแยะเลยนะคะเนี่ยค่ะ ที่อ้อยใช้ชาตินี้ก็ไม่หมดนะคะเนี่ยค่ะ เครื่องสวยๆงามๆของพี่นะคะ อันนี้คืออยู่หน้าคอมนะคะหน้าคอมพิวเตอร์ อยู่ข้างๆเตียงที่เรานอนอยู่นะคะ แล้วก็ฟังเพลงของ The Golden Song นะคะเพลงเพราะ พี่ชอบค่ะ เพลงเพราะๆนะคะ นี่ค่ะครูจิ๋มค่ะกำลังร้องเพลงอยู่ พี่โจ้ น้องกบ นี่ค่ะ เครื่องประทินผิวมีเยอะแยะค่ะอันนี้เฉพาะของที่พี่ใช้อยู่นะคะแล้วข้างนอกอีกมากมายค่ะซึ่งเป็นน้ำหอมพี่ผลิตเองนะเหลืออยู่หลายร้อยขวดเลยนะคะ พี่อ้อยก็คอยคนหนึ่งที่ว่าเขาส่งเงินมาให้แล้วแต่เขายังไม่มาเอาน้ำหอม พี่ต้องรอเขาค่ะพี่ไม่อยากผลิตอีกนะคะเพราะว่ามันยังขายออกไปช้ามากนะ มีใครที่สนใจนะคะแอดมาได้นะคะขวดหนึ่ง250 บาทนะคะแพ็คคู่500นะคะค่าส่งอีก550 บาทเองค่ะ30 มิลลิกรัมนะคะไม่ใช่20 30 มิลลิกรัมนะคะเยอะมาก แต่ถ้าหาก50 มิลลิกรัมมัน350 บาทนะคะ โอเคพี่ขายลดราคามากๆเลยในช่วงนี้ เอาแค่นี้นะคะ2 นาทีกว่าแล้วขอบคุณมากค่ะ